คนทำไมถ่ายกันจัง
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับประชาชนทุกท่านค่ะที่เดินทางมาสักการะและเวียนเทียนในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะ วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆนะคะ ที่ท่านจะได้มีโอกาสมาสักการะแล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีประชาชนค่ะเดินทางมาสักการะกันหนาแน่นและล้นหลามเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะคะโปรดให้ท่านนะคะระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ มีกระเป๋านะคะนำกระเป๋ามาสะพายไว้ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้นะคะนำมาไว้ด้านหน้า ถ้าท่านสะดวกที่จะกอดไว้ด้านหน้า ก็สามารถที่จะนะคะ เอาไว้ด้านหน้าได้นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อมีประชาชนค่ะเดินทางมากันอย่างหนาแน่นและล้นหลามนะคะ ก็อาจจะทำให้นะคะบางทีอาจจะเดินชนกันเดินเบียดกันบ้างนะคะ ก็อาจจะมีทรัพย์สินนะคะ อาจจะล่วงหล่นหรือว่าสูญหายได้ ดังนั้นนะคะระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะกระเป๋าต่างๆ ถือไว้ด้านหน้ากอดไว้ด้านหน้านะคะ เพราะว่าช่วงค่ำวันนี้นะคะ มีประชาชนค่ะเดินทางมาสักการะกันอย่างล้นหลาม แล้วก็การเวียนเทียนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเดินให้ครบ3รอบ เพราะว่าวันนี้นะคะ ประชาชนค่ะทยอยเดินทางมากันหนาแน่นมากนะคะ ถ้าหากว่าท่านนะคะ สะดวกที่จะเวียนเทียนแค่1รอบก็สามารถเวียนเทียนได้ การสักการะนะคะ แนะนำว่านะคะให้ท่านค่ะ อยู่รอบนอกแถวของการเวียนเทียนก่อนนะคะทำการตั้งจิตอธิษฐานเจริญจิตภาวนานะคะ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเจริญจิตภาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยขยับเข้าไปในแถวของการเดินเวียนเทียนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สำหรับผู้ที่จะมาร่วมเวียนเทียนในวันนี้นะคะ แล้วก็เวียนเทียนเสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ของท่านนะคะ สามารถนำไปวางไว้ที่จุดโต๊ะที่เราจัดเตรียมไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ฝั่งทางออกค่ะ ที่อยู่ทางฝั่งธรรมศาสตร์นะคะ เมื่อท่านออกไปแล้วด้านขวามือจะมีเต็นท์นะคะ ที่เป็นโรงครัวพระราชทานค่ะ ที่วันนี้นะคะ มีผู้มีจิตศรัทธานำ เอาอาหารมามอบให้กับท่านนะคะ ที่มาร่วมสักการะในครั้งนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เวียนเสร็จเรียบร้อย สักการะเสร็จเรียบร้อยก่อนเดินทางกลับบ้านค่ะ ทางออกนะคะ ขวามือนะคะ ฝั่งธรรมศาสตร์ค่ะ จะมีเต็นท์โรงครัวพระราชทานนะคะ ที่จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาคอยบริการต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ สามารถที่จะไปรับประทานอาหารก่อนเดินทางกลับบ้านได้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ประชาชนหนาแน่นมากกว่าทุกๆวัน ดังนั้นค่ะโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ เพราะว่าในทุกๆวันนะคะ มีหลายๆท่านทำของตกหล่นสูญหายตลอด ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆพวงกุญแจกระเป๋าสตางค์นะคะ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะเป็นไปได้ รวมใส่กระเป๋า1ใบไว้เลย กระเป๋าสะพายด้านหน้าไว้เลยค่ะ สะพายไว้กอดไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเดินเวียนเทียนหรือว่าเดินอยู่ใน นะคะท่ามกลางมหาชนนะคะ จะได้ไม่เกิดการสูญหายค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ มีประชาชนนะคะทำบัตรประชาชนหล่นหายค่ะ เป็นบัตรประชาชนของเด็กหญิงนะคะ เด็กหญิงสรันพรวิบูลธนวัฒน์นะคะ ใครเป็นผู้ปกครองหรือว่า น้องได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ ติดต่อขอรับบัตรประชาชนคืนได้นะคะ เราอยู่ที่เป็นพิธีการด้านหลังมณฑปนะคะ เด็กหญิงสรันพรวิบูลธนวัฒน์เด็กหญิงสรันพรวิบูลธนวัฒน์ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ มาติดต่อขอรับบัตรประชาชนคืนได้ ที่เต็นท์พิธีการนะคะ จะเป็นเต็นท์ที่อยู่ทางด้านหลังมณฑปนะคะ ยังไงแจ้งนะคะ ตรวจสอบสัมภาระของท่านด้วยก่อนจะเดิน ก่อนจะยืน ก่อนจะลุกจากที่นั่งนะคะ มองซ้ายมองขวาด้วยว่าลืมสัมภาระอะไรไว้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ยิ่งค่ำเท่าไหร่นะคะ ประชาชนยิ่งทยอยเดินทางมาสักการะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ยังไงให้ทุกท่านค่ะโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วย และก็ขอความร่วมมือนะคะว่าช่วยกันรักษาความสะอาดสนามหลวงให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะก็จะมีประชาชนค่ะเดินทางมาสักการะกันอย่างล้นหลามนะคะถ้าหากว่าวันนี้นะคะท่านได้มา สักการะที่สนามหลวงแล้วนะคะ ก็อยากให้ท่านค่ะช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าในวันต่อไปอีก2วันสุดท้ายนะคะ ที่เราเปิดให้ท่านเดินทางมาสักการะนะคะก็ นะคะ จะ
ครับผมขออนุญาตนะครับนำ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้านะครับที่นั่งอยู่บนมณฑปนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้านะครับถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมตตาพระคุณเจ้าได้ลงมานะครับแล้วก็เพราะว่ามีพระคุณเจ้าอีกหลายรูปนะครับที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้าที่นั่งสมาธิอยู่ที่บริเวณมณฑปนะครับขอเมตตาได้ลงมานะครับ เพราะว่าพระคุณเจ้าอีกหลายรูปนะครับยังไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับมันจะกีดขวางทางจราจรนะครับนิมนต์เลยครับนิมนต์ทุกรูปเลยนะครับได้ลงมาครับขอความเมตตาด้วยครับ แล้วก็เรียนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้เวียนเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วประทักษิณเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ทยอยกันออกได้เลยนะครับบริเวณทางออกตรงทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ทางฝั่งศาลฎีกานะครับก็จะมีทางออกอยู่นะครับเพราะว่าถ้าอยู่บริเวณด้านในนี้นะครับจะคับคั่งจนเกินไปนะครับ
นั่นไปเปล่า ร้อน
ขออนุโมทนาขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครเสร็จภารกิจแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบริเวณทางออกได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความคับคั่งนะครับแล้วก็จะมีพุทธศาสนิกชนมาในช่วงภาคค่ำอีกหลายท่านด้วยกันนะครับ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับถ้าเสร็จภารกิจแล้วลงได้เลยนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วนะครับนิมนต์ลงมาได้เลยนะครับพระคุณเจ้าครับเพราะว่าสถานที่นั้นครับแคบนะครับแล้วก็ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะขนาดนั้นนะครับพระเดชพระคุณอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับที่เมตตาครับ